ทุกท่านครับ ปภก็ได้ออกมาแจ้งเตือน ห้าสิบห้า จังหวัดเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนนี้ครับ โดยทางหน่วยงานภาครัฐก็ได้มีการระดมความช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ประสบภัยอีกด้วย โดยทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภนะครับ ก็ได้ออกมาแจ้งเตือน ห้าสิบห้า จังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ และกรุงเทพมหานคร เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมขัง น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่ม รวมถึงอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง และก็ขนาดเล็ก ที่มีปริมาณน้ำนะครับผมมากกว่าร้อยละแปดสิบ และระดับน้ำนะครับผมเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน จนน้ำล้นตลิ่ง น้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำ เนื่องจากระบายน้ำไม่ทันนะครับ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ครับ โดยกำชับนะครับผมให้ทุกๆจังหวัดเลยนะครับผมจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังและติดตามสภาพอากาศ ปริมาณของฝน และก็สถานการณ์น้ำในพื้นที่อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงนะครับผมให้เตรียมความพร้อมด้านบุคลากร อุปกรณ์ และเครื่องจักรสาธารณภัยนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้สามารถเข้าเผชิญเหตุ และช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที และก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับผมที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ติดตามเรื่องของสภาพอากาศ ข้อมูลสถานการณ์ และข่าวสารนะครับผมจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง และเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ครับ และก็ท่านนะครับก็สามารถที่จะแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือทางไลน์ปภรับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ และก็สายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อประสานให้การช่วยเหลืออีกด้วยครับ